เมื่อพระองค์เดินจากชน,นะมาแล้วได้ประทับพักแรมอยู่ที่ป่ามะมูไม่ได้เสวยพระกระยาหารตลอดเจ็ดวันครั้นถึงวันที่8จึงเสด็จออกจากป่ามะมูเข้าไปบินทบาทในกรุงราชครึก อาวเมืองทั้งหลายได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไปเพราะมีพระสิริโฉมงดงามบุคลิกสงบเงียบน่าเลื่อมใสเช่ง,งามเหลือเกินดูพระรูปนั้นสิ ดูสินเนี่ยเห็นไหมงดงามหเหลืองอลามเปล่งปลั่งน้าดูเลยนะน่ะอามาถึงนี่สิดูสิต่งางพากันชื่นชมและพูดคุยต่อๆกันไปว่างามเปรียบดังเทพจากสวรรค์เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม เมื่อบินธบาทได้อาหารพอประมาณแล้วจึงเสด็จกลับประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาทที่ผู้คนใส่มาปะอนกันหลายอย่างจนไม่น่าเสวยเมื่อก่อนเคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิอดรสเมื่อออกบวชเป็นบรรพชิตสแสวงหาสัจธรรมแล้ว จะมวเลือกอาหารไปทำไมกันอาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้นฝ่ายพระเจ้าพิมพิาสารกษัตริย์ผู้ครองกรุงราชครึกเมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษที่ให้ติดตามสกดรอยบรรพชิตที่ชาวเมืองต่างวิพากวิจาร์ณว่ามีรูปลักษณะงาม พระหนึ่งเทพพย,ายดาแล้วจึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงามจนเกิดความเลื่อมใสพอได้สนทนาก็ยิ่งทรงปราบปลื้มพระไทยเป็นอย่างมากแต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่าเจ้าชายสิทธ,ธัตถะคงจะทรงพิพาทกับพระประยุรญาตด้วยเรื่องราชสมบัติ เป็นเหตุให้เสด็จออกบวชจึงเชื้อเชิญให้เสเวยร,ราชสมบัติแต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้เราเชื่อว่าท่านจะต้องได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิยานแน่นอนและเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคล์ด้วยเถิดพระมหาบุรุษได้เสด็จไปอย่างสำนักอาลาระดาบทกาลามโคตรเพื่อศึกษาวิชาและข้อปฏิบัติเพียงไม่นาน ก็สำเร็จสิ้นความรู้ของอารารดาบทจึงได้อําลาไปศึกษาต่ออย่างสำนักของอุทะกดาบทรามบุตรจนสิ้นความรู้ของอุทะกดาบทรามบุตรอีกและเมื่อถามถึงทารรวิเศษที่ยิ่งไปกว่านั้นอุทะกดาบทก็ไม่สามารถบอกได้และตั้งให้พระมหาบุรุษอยู่ในฐานะอาจารย์เทียบเท่ากับตนเอง เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้นไม่ใช่หนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พระองค์แสวงหาจึงขอลาเพื่อค้นหาธรรมวิเศษต่อไปพระมหาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทรงพิจารณาเห็นแนวป่าร่มรื่นมีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ไม่ไกลาจากหมู่บ้านมากนะักเหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรจึงประทับอยู่ณที่นั่นเอง